สวัสดีครับท่านชาวลัคนาราศีสิงห์ สำหรับในเดือนกรกฎาคมนี้ มาดูซิว่า ท่านจะได้รับอิทธิพลของดวงดาวที่โคจรไปยังราศีต่างๆจะทำอิทธิพลดีร้ายอย่างไรบ้างต่อลัคนาเกิดท่านนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนนี้นะครับในช่วงของครึ่งเดือนแรกเนี่ยท่านมีความโดดเด่นนะครับแล้วงานท่านก็จะเยอะ ค่อนข้างจะมาก ท่านก็มีพลังในการทำงานสูง โดยเฉพาะงานต่างประเทศงานติดต่อต่างๆเนี่ยจะดีมากเลยนะครับในช่วงนี้เดือนนี้ท่านอาจจะมีความเหน็ดเหนื่อยสักหน่อยนะครับและมีความ คิดเรื่องงานจนบางครั้งเนี่ยมันหลายๆเรื่องมันพันกันจนให้ท่านรู้สึกมีความตึงเครียดเป็นพิเศษนะครับ งานต่างๆนั้นขอให้ท่านเนี่ยพยายาม เรียกว่ารีบปิดจ็อบรีบดำเนินการให้แล้วเสร็จสิ้นภายในครึ่งเดือนแรกพอครึ่งเดือนหลังเนี่ย ทุกอย่างมันอาจจะชะลอตัวลงเกิดจากตัวท่านเองด้วยนะครับ อาจจะจัดสรรเวลาไม่พอหรือมันอาจจะถูกงานมันโหลดเกินไปหรืองานบางอย่างอาจจะถูกเอารัดเอาเปรียบนะครับแต่ในเดือนนี้จุดอ่อนของท่านคือในทางด้านการ เจรจาการงาน การเจรจาการงานนั้นเนี่ย ต้อง ระมัดระวังนะครับเหมือนกับว่าการเจรจาไปแล้วเนี่ย คู่สัญญาอาจจะไม่ค่อยลงตัวหรือการเจรจาของท่านข้อมูลของท่านเนี่ยมันอาจจะคลุมเครือจนกระทั่งตัดสินใจ อะไรไม่ได้นะครับมันจะพัวพันมายัง ท่านให้เกิดความล่าช้าหรือเกิดความหงุดหงิดได้ง่ายนะครับ ทางด้านการเงินนะครับทางด้านการเงิน ในเดือนนี้ ค่อนข้างที่จะมีความล่าช้านะครับเงินที่คาดหวังไว้ต่างๆนั้นเนี่ยหรือในโปรเจกต์ต่างๆอาจจะมีความล่าช้านะครับส่วนคนที่ได้รับเงินเดือนประจำอยู่แล้วก็เงินปกติแต่มันอาจจะมีการรั่วไหลไปในสิ่งที่ท่านไม่ได้วางแผนเอาไว้นะครับไปเชิงสงเคราะห์ช่วยเหลือญาติพี่น้องต่างๆได้นะครับก็วางแผนการเงินกันให้ดีเพราะว่าดาว การเงินในเดือนนี้ของท่านเนี่ยนะครับ ค่อนข้างที่จะเดินไปยังภพ เรียกว่าภพเสียนะครับ มาดูทางด้านความรักทางด้านความรักเดือนนี้ท่านก็ ถึงแม้ว่างานจะยุ่ง แต่ท่านก็ยังมีเขาเรียกว่ามีกำลังวังชามีอารมณ์รักกระตุ้นอยู่เรื่อยๆนะครับ และ สำหรับท่านที่ มันอาจจะมีการที่ยังโสดๆอยู่เนี่ยหรือไม่โสดก็ตามทีเนี่ยมันอาจจะมีเสน่ห์ สำหรับ พวกสาวแก่แม่ม่ายผู้อาวุโสหรือแม้กระทั่งพวก LGBT นะครับ พวก กลุ่มเพศเดียวกันเนี่ยท่านอาจจะไปเข้าตาเขานะครับในเดือนนี้ก็ต้อง พิจารณาเองนะครับก็ ชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนนี้มีอะไรก็รีบๆทำตั้งแต่ต้นเดือนนะครับตามที่อิทธิพลของดวงดาวนั้น ส่งผลมายังท่านนะครับ สำหรับท่านที่สนใจจะ ดูดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์ตามเบอร์ที่ปรากฏอยู่นะครับ และท่านที่ ชื่นชอบในการดูดวง แล้วก็จะติดตามในการพยากรณ์เชิงสาธารณะอันนี้ก็ติดตามได้ทางช่องพิสิษฐ์พยากรณ์นี้นะครับ มีให้ท่านเป็นประจำทุกๆเดือนนะครับ แล้วกลับมาพบกัน